ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาเรื่องนี้ต้องเคลียร์นะครับผมยังอยู่กับคุณเทพไทยเสนพงศ์เราคุยกันถึงเรื่องทักษิณชินวัตรกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้แต่คุณเทพไทยอะไรจะเกิดก็ตามทักษิณชินวัตรมั่นใจไม่มีทางเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวจะต้องกลับมาปฏิบัติหน้าที่อันนี้ผมเติมเองเพราะเขาบอกว่าไม่เปลี่ยนก็แปลว่าอย่างนั้น
ครับ ใช่คือคุณทักษิณเนี่ย พูด ตั้งแต่เวทีแรกแล้ว เรื่องสาม option ว่า หนึ่งเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งจะรอดแล้วก็เป็นยาว option ที่สองเนี่ยก็คือถ้าหลุดไปก็จะเอาคุณชัยเกษมมาแทน option ที่สามถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนไม่มีเสถียรภาพก็จะยุบสภา แต่ว่าจริงๆเนี่ยแกพูดสาม option เนี่ยอีกสอง option เนี่ยแกไม่พูดมันเป็น ปรากฏการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าคุณทักษิณไม่อยากจะพูดก็คือ option แรกด้วยซ้ำไป นั่นก็คือว่า ถ้าหากว่าคุณทักษิณ ดิวไม่สำเร็จต่อดิวไม่สำเร็จ แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งรู้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องหลุดจากตำแหน่ง และก็ศาลรัฐธรรมนูญมีแนวโน้มประเมินแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทักษิณจะสะกิดให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยลาออก ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสิน
อ๋อ ล้างมลทินไปก่อนเลย
ก็เพื่อไม่ให้คดีติดตัวเองไปไงเออไม่ให้เสียผู้เสียคนไปไง
อ่า อันนี้เก็บไว้ในใจ
อ่าแต่ไม่กล้าพูดนะอุบไว้ไง
อุบไว้อุบไว้เอาเป็นไพ่ไงเป็นไพ่เออ
อ่าแต่ผมอ่านใจออกเพราะผมสู้กับคุณทักษิณมาหลายปีแล้วไงมันรู้ไงติดตามแค่ขยับ
แต่หลายคนบอกว่าหลายคนบอกว่าประตูเนี้ยเยอะที่สุดประตูเนี้ยประตูที่จะให้ลูกลาออก
เออ ลูกลาออกก็วิ่งก่อนไงตอนนี้ดูก่อนเออดูทิศทางลมก่อนดูอะไรก่อนจับชีพก่อนชีพจรก่อนถ้าไปไม่ไหวดูว่าใช่แล้วก็ค่อยลาออก
แล้วพอลูกลาออกเสร็จเนี่ยค่อยไปว่ากันกับไอ้สาม option ที่ว่าจะเอาชัยเกษมขึ้นหรือจะยุบสภาหรืออะไรก็ค่อยไปว่ากันอ่า
ใช่ อืม ใช่อ่า คราวนี้เนี่ยอ้างว่าเอาชัยเกษมเพราะรู้ว่าถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยอาจจะ เอาคนอื่นมาเสียบแกก็เลยเอาชัยเกษมมาขายก่อนเอาชัยเกษมมาเป็นตัวล่อก่อนอ่าว่าไอ้ตัวเองของเขายังมีอยู่นะคือชัยเกษมทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าชัยเกษมเนี่ยสภาพร่างกายไปไม่ไหว
เอ้ยตีกอล์ฟขนาดนั้น
ก็ตีกอล์ฟมันสบายอ่ะตีลูกกอล์ฟมันมันยากอะไรล่ะ
อ่าเดินเดินตีตีอ่า
เออเด้อแต่ว่าพอทำงานนุ่นไอ้นี่นัก
มันเครียดนะมันเครียด
นักข่าวที่ไปสัมภาษณ์หลายช่องอาที่แกเปิดให้นักข่าวไปสัมภาษณ์นักข่าวมาเจอผมผมผมว่าไม่ไหวเพราะเบลอแกเบลอมาก
นี่ นี่คุณเอาเรื่องลับมาคุยนะ
เออผมพูดเนี่ย off record เนี่ยแหละ
เออ
เออนักข่าวบอกผมพี่ผมว่าแกไม่ไหวจริงๆว่ะแต่ว่าผมก็เชื่อว่าถ้าหากว่า ฝ่ายอนุรักษ์นิยมยอมนะแล้วให้แกเป็นเนี่ยผมก็ว่าทักษิณก็โอเคเพราะยังไงอะอย่างน้อยก็มีอ้วนภูมิธรรมกับหมอมิ่งประกบอยู่แกมาประชุม สัปดาห์ละครั้งก็ได้เออ
คือภูมิธรรมกับพรหมินทร์ก็เป็นพี่เลี้ยงนายกเหมือนเดิม
เออเหมือนเดิม
อืม
แต่ผมเชื่อว่าไม่ได้นอกจากสุขภาพแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าเรื่องทัศนคติ เกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เป็นประเด็นตั้งแต่วันที่คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งเนี่ยเขาขึ้นไม่ได้ถ้าเขาขึ้นได้เนี่ยสังคมจะถามพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะที่คุณบอกว่าวันก่อนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องหนึ่งสองคุณแม่ขึ้นเนี่ยแล้ววันนี้เป็นไรเขาฟอกตัวแล้วใช่ไหมหรือได้ปรับทัศนคติแล้วใช่ไหม
คือ คือต้องต้องต้องท้าความว่าคือชัยเกษมเนี่ย เขาพูดจุดยืนเขาเมื่อสองปีก่อนว่าเขาต้องการแก้หนึ่งหนึ่งสองถูกไหม
เขาเขียนลงในเฟซบุ๊กของพรรคประกาศในนามประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย
เออเขาประกาศเลยอ่า ว่าต้องแก้หนึ่งหนึ่งสอง
จน เออจนทักษิณ มาโวยวายแล้วต้องดึงออกลบออกอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันติดตัวอยู่ในใจแกไงผมคิดว่าอันนี้แหละเป็นตัวเป็นตัวล่อที่จะ
ลบลบลบอืมอืม
ถ่วงดุลกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ซึ่ง หลังจากนี้ที่คุณทักษิณไม่พูดก็คือว่าถ้าหากว่า นะ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่เอาคุณชัยเกษมเนี่ย option นี้ก็คือว่าก็เปิดดีลใหม่ว่าใครจะมาเป็นนายกหลังจากชัยเกษม ที่ถูกปฏิเสธซึ่งเป็นคนที่ทักษิณและฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเอออห่อหมกด้วย
มันไม่มีแล้วว่าก็ในบัญชีมันเหลืออยู่แค่ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสกับลุงตู่คุณอนุทินตัดออกไปเลยมีอยู่แค่นี้
ก็ผมก็บอกแล้วว่ามันก็มีอยู่อยู่แค่นี้ กับอนุทินหลายคนก็บอกเต็งหนึ่งคุณอนุทินแต่ผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยนับวันเนี่ยนะ แผลหรือช่องว่างมันจะห่างไปเรื่อยๆ
เออตอนนี้โดนเปิดโปงเพียบเลยอะ
ซัดกันเต็มที่เอาคืนกันเอาคืนกันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
เออ นี่ถือว่าเลือดสาดไหมถือว่าเลือดสาดไหม
ใช่ เลือดสาดอยู่แล้วคือผมก็ คิดว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งแหละถ้าพูดถึงนะเพราะลุงตู่เขาขึ้นหิ้งท่านขึ้นหิ้งไปแล้วอ่าหลายคนก็บอกว่าคุณอนุทิน แต่ว่าผมว่าถ้าให้เลือกระหว่างอนุทินกับลุงตู่นะ ทักษิณเลือกลุงตู่ เขาถามทำไมอ่ะผมว่าคุณอนุทินมาเป็นนายก แล้วก็ยุบสภาไปเลือกตั้งแข่งกัน แล้วนะคู่แข่งเป็นนายกรักษาการทักษิณจะยอมเหรอ
มันเสียเปรียบทุกอย่างอ่ะ
มันเสียเปรียบและพื้นที่ก็พื้นที่เดียวกันตลาดตลาดเดียวกัน
อ่า แล้วโดนโดนแทงด้วยวาทกรรมอีกเออ
เออมันก็ต้องโดนอ่าแต่ว่าถ้าลุงตู่อ่ะลุงตู่มาลุงตู่ไม่ได้ไปต่ออยู่แล้ว
เออ พอยุบสภาลุงตู่ก็ถอยขึ้นแล้วทีนี้
อ่าอ่า
พวกเองไปซัดกันเอง
ไปซัดกันไง
อ่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
อ่า ใช่ทักษิณอ่าโอเคลุงตู่ดีกว่าอย่างน้อยๆก็ได้ทดแทนบุญคุณลุงตู่เออที่รับสนองพระบรมราชโองการ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพูดงี้ไม่ได้นะเมื่อวานอาจารย์วีระคำถามแรกเลยมีดีลลับไหมเขาบอกไม่มีคุณพูดงี้ไม่ได้นะ
อ่า แต่ว่าคุณดูเนี่ยดีแล้วไม่มีแต่ว่ายึกยักยึกยักกึกกักกึกกักโอ้
เอาแต่
ตัว
แต่สตันหลายรอบแล้วแบบปึ๊บ
แสดงอาการมากโอ้โห กึกกักจะมันจะตอบมุมไหนดีจะบอกว่ามีหรือไม่มีชั่งน้ำหนักมาก
ปึ๊บปึ๊บแบบ
ตลอด แต่ว่าเวลาแกตอบคุณเห็นไหม ข้าวข้อที่สี่ อ้างสถาบัน ได้รับพระเมตตา
ผมไปขอพระราชทานและได้รับพระเมตตาอ่า
พระราชทาน ได้ เพราะผมก็ต้องทำงาน
เสมียนเสมียนประเทศได้ยินไหมอ่า
เอ อเออเพราะว่าผมก็ต้องทำตามพระบรมราชโองการ ว่าให้มาช่วยบ้านเมือง คือผมอยากจะบอกคุณทักษิณนะว่า คุณไปดูพระบรมราชโองการที่พระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษเนี่ย จะมีแบบนี้ก็คือว่าให้กลับตัวเป็นคนดี ให้ประพฤติตัวเป็นคนดีให้มาทำงานรับใช้บ้านเมืองประเทศชาติคือก็จะเขียนแบบแบบนี้เพราะว่าคุณจะเขียนจะเขียนให้เขียนเป็นอย่างอื่นได้ไงนิรโทษกรรมหรืออภัยโทษก็ต้องให้เป็นคนดีและก็ให้มีเวลาที่เหลืออะไรเนี่ยก็ได้รับใช้ประเทศชาติคุณทักษิณแกเอาเรื่องเนี้ย ข้อความในเนี้ย แล้วก็มาอ้างตลอดคุณสังเกตก็แล้วกันทุกเวทีที่แกมีโอกาสได้พูดนะผมจดไว้ประมาณเจ็ดเวทีที่พูดเรื่องนี้นะ และอ้างว่าเป็นพระเมตตาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ต้องทำงานที่ต้องเป็นเสมียนประเทศที่ต้องมาสทรเนี่ยเพราะได้ทำตามพระบรมราชโองการ อ้างตลอด จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นพระมหากรุณาธิคุณไม่ควรที่จะมาอ้างใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องมาอวด
ห้า อ่า
เออเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วเออแต่แกก็ทำ
ครับ อ่ะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
นั่นก็คือเนื้อหาสาระคือเราไม่สามารถที่จะลงทุกรายละเอียดได้แต่ในช่วงท้ายนี้ผมมีเวลาอยู่ประมาณสักห้านาทีจากที่คุณเทพไทยติดตามเหตุการณ์ตั้งแต่แพทองธารชินวัตรขึ้นมาเป็นนายก
ครับ
ผลงานก็เป็นที่น่าสงสัยจนกระทั่งมาคลิปฮุนเซนจนกระทั่งทักษิณทนไม่ไหวแล้วจะต้องออกมาเองในขณะนี้ออกมาแบบชัดเจนเลย
ครับ
อสมทเชิญจะเชิญจริงเชิญไม่จริงไม่รู้อะล็อกกันยังไงก็ไม่รู้ถ้าอ่านใจและอ่านสถานการณ์ไปนั่งในใจทักษิณตอนนี้คุณเทพไทยจะอ่านว่าอะไร
ก็คุณทักษิณก็ดิ้นเงือกสุดท้าย คือผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยคุณทักษิณต้องการแสดงให้เห็น ว่าบ้านเมืองนี้เนี่ย ที่มันมีปัญหาขนาดนี้เนี่ย ไม่มีใครรับมือได้ไม่มีใครแก้ปัญหาได้นอกจากคนที่ชื่อทักษิณ ผมเนี่ยเคยวิเคราะห์มานานมากแล้วว่า ใจลึกๆคุณทักษิณเนี่ยอยากกลับมามีอำนาจ
อยากเป็นนายกเอาพูดตรงๆอืม
อยากเป็นนายก แล้วต้องการทำยังไงก็ได้ อยากจะให้มีโอกาส ได้ล้างมลทินตัวเอง
อยากพิสูจน์ฝีมืออีกสักครั้ง
ได้ให้ตัวเองคือได้มีโอกาสก็คือว่ามีคนเสนอว่างี้ก็ให้รัฐบาลเสนอเนี่ยโทษกรรมเฉพาะบุคคลไปเลย เอาทักษิณไปเลย
โอ้ เล็งเป้าเลย
เออเอาทักษิณนี่แหละแล้วให้
อ่าอ่า
ล้างให้ทักษิณทักษิณได้เป็นนายกได้อีกไง
ฮะ
เออแต่ผมก็เชื่อว่าทักษิณเนี่ย สร้างความยอมรับให้ให้เห็นนะให้สังคมเห็นนะว่า คน
คือเขาพยายามบอกว่าเขาอ่ะขอโอกาสอีกสักครั้งเขาจะแก้มืออันนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณเทพไทยบอกนั่งในใจแต่ผมจะถามเพิ่มว่า
ใช่
แต่ความหวาดหวั่นในใจมีไหมทักษิณมีไหมตอนนี้
คือคือคือก็มีดิคือวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเขาไม่มั่นใจที่เขาบอกไม่มีดิวเนี่ยนะผมเชื่อว่ามีดิว และดิว ดิวแรกที่เขาดิวไปเนี่ยผมคิดว่ามันล้มเหลว ที่เขาให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมสามข้อเนี่ยคือหนึ่งเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะมาสกัดพรรคส้ม
ล้มส้มอืม
ให้ได้ ซึ่งในชั่วโมงนี้ในวันนี้เนี่ยถ้ายุบสภาวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยยังไงก็เพื่อไทยเนี่ยแพ้ส้ม และเพื่อไทยยังถึงร้อยหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยแพ้ส้มแน่ สอง บอกว่าถ้าหากตัวเองเข้ามาแล้วเนี่ย ปัญหาปากท้องของประชาชนระบบเศรษฐกิจของประเทศนะเชื่อผมเถอะผมเนี่ยมือมืออาชีพในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ และวันนี้เป็นมาสองปีกว่าแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีปัญญาที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ได้เลยไงเราก็เห็นอยู่
อืม
แล้วก็ยังบอกว่าโอ้มันหนักหน่อยนะแต่ว่าก็พยายามหนักหน่อยแต่ว่าไม่เหลือบากกว่าใดก็ยังให้ความหวังอยู่ตลอดไง สาม บอกว่าถ้าผมได้เข้ามาแล้วได้ผมเป็นรัฐบาลแล้วทุกอย่างก็จะเรียบร้อยความแตกแยกในสังคมจะไม่มี และจนถึงวันนี้คุณทักษิณคนเดียวที่เป็นปัญหาเป็นเงื่อนไขที่ให้เกิดความขัดแย้งในสังคมในปัจจุบัน
อืม
คุณก็เห็นเนี่ยอ่ะในกรณีอะไรในกรณีชั้นสิบสี่มาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็สารพัดเรื่องตอนนี้อย่างน้อยอ่ะที่ ไม่มีความขัดแย้งหรือไม่มีกลุ่มมวลชนไหนก็ตามแต่ที่เห็นอยู่ก็คือคปท.ปักหลักอยู่ทุกวันอ่า คัดค้านต่อต้านทักษิณ นี่ยังมีเรื่องอื่นนี่ถอดสลักไปตั้งหลายเรื่องแล้วนะอ่า บ่อนคาสิโนถอดสลักออกไปบ้างแล้วอ่าเดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่องเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยสามเรื่องเนี่ย คุณทักษิณทำไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นก็พยายามสร้างความหวังใหม่และเพื่อที่จะให้ดิวต่ออีกผมก็ไม่แน่ใจว่าในดิวใหม่เนี่ยมันจะเพิ่มอะไรขึ้นมาอีก
ถ้าผมจะให้สรุปสุดท้ายก็แปลว่าการที่ทักษิณชินวัตรต้องออกสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อฝั่งอวยหรือฝั่งไม่อวยอะไรก็ตามเนี่ย คือการดิ้นรนขอต่อรองอีกหนึ่งครั้ง
ใช่ คือต้องการให้เห็นไง ว่าบ้านเมืองในขณะนี้เนี่ยต้องให้โอกาส
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาอย่าพึ่งเอาคนชื่อทักษิณชินวัตรออกจากหมากการเมือง
ใช่เออ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่คุณดูดิเอาแกสั่งทุกอย่างเนี่ยในในในบรรดาที่แกพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่แกสั่งมาแล้วทั้งนั้นแล้วในอนาคตเนี่ยแกก็บอกแล้วว่าแกก็ยังเป็นเสมียนต่อแล้วแกก็จะรายงานนะทุกอย่างรวบรวมแล้วก็เสนอให้กับองค์อิงทำ
ฮะ
แล้วแกมีหน้าที่อะไรผมจะถามแกคุณมีหน้าที่อะไรคุณตั้งตัวเองเป็นเสมียน
อ่า
ประเทศ
อ่า
แกไม่ใช่เสมียนประเทศ เสมือนนายกของประเทศ
แต่คำตอบทั้งหมดเนี่ยเรารู้กันนะครับคุณเทพไทยก็รู้ว่าทุกอย่างจะตอบด้วยเวลาอันใกล้นี้คือเดือนสิงหาคมไม่เกินกันยายน
ใช่
คุณทักษิณจะอยู่ในหมากสมการการเมืองหรือไม่ คดีความต่างๆจะเป็นผู้ให้คำตอบอย่างนั้นถูกไหม
ถูกต้องสามเรื่องจะ ประดังเข้ามาในเดือนสองเดือนนี้ คดีหนึ่งหนึ่งสองแน่นอนวันที่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสิงหาชัดแล้วครบรอบสองปีที่กลับมา
ห้า
คดีชั้นสิบสี่วดเข้ามาเต็มทนแล้ว
อ่า
อ่าคดีอุ้งอิง
ก็น่าจะอยู่ในเดือนสิงหานี่แหละอ่ะ
ประมาณนี้เนี่ยสามเรื่องนี้แหละ
ครับทั้งหมดนี้แหละครับเป็นดีลที่ทักษิณอาจจะต้องจัดการด้วยความตึงมือที่สุดนับตั้งแต่เข้ามามีส่วนร่วมในการเมืองของประเทศไทยวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ทาง Top News เจ็ดสิบเจ็ด ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณเทพไทยเสนพงศ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ